คือเจ้าของเว็บ Silk Road ก็มี private contact กัน ก็เนียนคุยกันไป คุยกันเออเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมนั่นนี่สารทุกข์สุขดิบนะครับ ในที่เขา present ออกมาเนี่ยนะครับว่าในระหว่างนี้เนี่ยตามไปเจอเซิร์ฟเวอร์ตัวจริงของ Silk Road ได้ยังไง เขาบอกว่าในทางเทคนิคแล้วที่ เอฟ บี ไอ ออกหนังสือมาว่าไปจับเซิร์ฟเวอร์จริงของ Silk Road ได้ยังไงก็คือเหมือนกับว่าเว็บ Silk Road เนี่ยนะครับเวลาล็อกอินอะมันมี captcha เว้ย